นี่ค่ะได้1กำมือเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะเราเริ่มลงหลุมไปได้2วันนะคะฝนตกมาขึ้นดีมากเลยค่ะ ขึ้นทุกหลุมเลยนะคะ ปลูกไว้กินข้างๆบ้านค่ะ ถั่วก็ได้7วันแล้วนะคะดูสิคะเริ่มงามเริ่มแตกใบอ่อนยอดแล้วนะคะก็เมื่อวานใส่ปุ๋ยคอกนะคะไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนี่ค่ะ นี่สวนข้างบ้านเรานะคะมีที่นิดเดียวเราก็สามารถปลูกผักไว้กินได้นะคะ นี่ถั่ว กำลังงามเลยค่ะ เราก็รดน้ำทุกวันเลยนะคะรดน้ำตอนเย็นหรือไม่ก็ตอนเช้าแต่ช่วงนี้นะคะฝนตกเลยไม่ต้องรดเลยค่ะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนฝนตกร่วมทุกวันเลยนะคะ นี่นะคะถั่วเราก็ได้27วันแล้วนะคะทำค้างให้แล้วนะคะนี่ก็เอา ไม้นะคะไม้นี่ก็เป็นไม้ ที่เราตัดต้นจากต้นสักนะคะไม่ได้ซื้อนะคะไม้แล้วก็เอา เชือกฟางนะคะที่เหลือใช้จากที่บ้านเนี่ยเอามาทำนะคะทำตะข่ายให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะคะนี่ค่ะปลูกไว้ทางเดินข้างบ้านไว้กินนะคะเริ่มจะออกดอกยังไม่ออกดอกนะคะแต่เริ่มเลื้อยขึ้นแล้วค่ะอีกไม่กี่วันเราก็จะมี ถั่วให้เรากินแล้วนะคะ นี่เราก็เริ่มปลูก แตงกวานะคะนี่ก็เป็นแตงกวาเราเริ่มปลูกแตงกวานี่ก็ใส่ปุ๋ยคอกแล้วนะคะปุ๋ยคอกของเราก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะนี่ ในช่วง นี้นะคะก็ต้องปลูกผักไว้กินเองที่บ้านนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็ จะเป็นผักเคล อันนี้ปูเล่นะคะไม่รู้ว่าปูเล่อะไรอันนี้ผักเคลนะคะเคลใบหยิก ก็ได้กินแล้วนะคะผักเคลนะคะ วิธีกินของเราค่ะเราก็จะเก็บจากใบ ล่างนะคะนี่ นะคะ ตัดแต่งกิ่งเคลให้ ใบไม่สวยออกไปนะคะแน่นเกินไปก็ไม่ดีตัวแมลงก็จะรบกวนตัดออกนะคะ เคลของเรางามดีค่ะตอนนี้นะคะ ส่วน อันนี้ ก็ จะเป็นเคลไดโนเสาร์นะคะเคลไดโนเสาร์เนี่ย เมื่อวานใส่ปุ๋ยคอกไปนะคะนี่ เก็บใบออก ใส่ปุ๋ยคอกไป มีรอยปุนิดหน่อยนะคะแต่เคลใบไดโนเสาร์ขอบอกอร่อยมากเลยค่ะ มันมากอร่อย อร่อยฝักเคลใบหยิกอีกนะคะขอบอกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะถั่วก็เริ่มออกฝักแล้วนะคะนี่อายุถั่วก็ประมาณ41วันนะคะนี่ เริ่มออกฝัก งามมากเลยค่ะแล้วก็ดกด้วยนี่ ค่ะ ก็เราก็จะมีถั่วกินในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ กักตัวอยู่กับบ้านนะคะไป ตอนนี้ที่สมุทรสาครเป็นเขตสีแดงนะคะเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเราก็ปลูกผักกิน พอดีเลยค่ะปลูกไว้ก็ได้มีถั่วไว้กินในช่วงนี้นะคะนี่ ถั่วกำลังออกเยอะเลยค่ะนี่ฝักนี้ เก็บได้แล้วค่ะนี่ เก็บได้มา 2-3 วันแล้วนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายก็วันนี้เราก็มาเก็บถั่วฝักยาวนะคะที่เราปลูกเอาไว้นี่ เอาไว้ไปทำกับข้าวนะคะนี่ เรามีถั่วฝักยาวไว้กินนะคะปลอดสารด้วยปลูกเองนะคะนี่แต่ไม่ค่อยสวยนะคะ ได้พอสมควรเลยค่ะพอ ทำกับข้าวเลย ยังไม่หมดนะคะ นี่ค่ะได้1กำมือเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ